เฮียสวัสดีครับ นะครับ ไม่รู้จักหรอก <laughs> เสียครับผมขอดูข้างในหน่อยนะครับรถเสียครับ ว่าเก็บขนาดไหน นี่อ๋อนี่ผุข้างล่างอันนี้ปะเรียบร้อยหมดแล้ว
จริงถ้าเป็นที่อื่นเขาไม่เก็บให้นะ
ใช่ใช่ใช่ครับอันนี้ผมเชื่ออยู่
ที่อื่นอีก
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ไม่ได้วิ่งงานนะครับวันนี้หยุดนะครับเดี๋ยวเอารถไปคืนเสียเอกก่อนนะครับ กระบะเขียวนะตอนนี้นะฮะ พอดีว่าลูกน้องเขาหยุดนะครับผมก็เลยเอามาขับก่อนนะครับกินข้าวเที่ยวไปฮะ วันนี้ไม่มีงานพอดีนะครับ เดี๋ยวผมไปเอากันชน นะฮะ กันชนแล้วก็พาไปดูหัวใหม่นะครับว่าเขาทำไปถึงไหนแล้วแล้วก็เลยไปนครปฐมนะครับ เลยไปดู หางนะครับที่ต่อไว้นะครับที่อู่ IAA แล้วก็เอากันชนนะครับไปทำสีนะครับ ผมพาไปดูแล้วกันนะฮะพอดีว่างพอดีวันอาทิตย์นะครับ ก็มีงานนะแต่ว่า งานเรายังไม่ได้วิ่งไง งานแบบ งานรับใหม่อ่ะเราก็เลยยังไม่รับ แล้วก็ พอดีว่าวันจันทร์ก็ต้องเอากันชนไปไงก็เลยวันนี้ก็เลยหยุดไปเลยหยุดไปเพื่อที่จะไปดู หัวที่เขาบิ้วนะครับ หัวที่เขาปั้นใหม่นะครับแล้วก็ พาไปดูหางที่ว่ากำลังจะเสร็จแล้วนะครับว่ามันไปถึงไหนแล้วนะครับพอดี ไม่มีเวลาไปดูเลยนะครับ ก็หาจังหวะว่างก็น่าจะเป็นวันนี้แหละฮะทุกคนมา นี่ ตอนนี้ก็เดี๋ยววิ่งไปบ้านเสียเอกก่อนแล้วกันนะครับโอ้โหกระจกก็ใสมากเลยนะ ดูดินะฮะ รถคันนี้ก็คือรถคันใหม่ของเสียเอกนั่นแหละนะครับที่ผมถ่ายลงไปให้ดูนะฮะ ไปเดี๋ยวลุยไปบ้านเสียเอกก่อนแล้วกันนะฮะทุกคน ถึงแล้วท่านผู้ชมครับ นี่ กันชนที่เอามาทำไว้นะฮะ คือ ไม่ <laughs> ข่าวอะไรวะอันนี้กระดัดคืนมาใหม่เนี่ย นะครับมันบุกเข้าไปนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับมาทุบลงนะฮะเพื่อที่จะเอาไปทำสีใหม่นะ นี่ก็เสร็จแล้วนี่วะเนี่ย แล้วเสียไปไหนวะเนี่ย ไม่มีใครอยู่บ้านเลย รถแกก็จอดอยู่นี่นะ อันนี้น่าจะยกคาร์ดลงนะ รู้ไหม อ้าว ไม่มีใครอยู่บ้านเลยมิสซีรีส์ คาร์ดลื่นนะครับก็จะยกคาร์ดลงนะเนี่ยคันนี้ แต่ของเราก็น่าจะมาเอาแค่นี้แหละ กันชน ตัวนี้ คืออันนี้จะเอาไปใส่คันใหม่นะครับเอาไปทำสีนะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอดูเสี่ยเอกไปไหนก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ เนี่ยคือสีมันร่อนหมดเลยนะ สีมันทำสีมาไม่ดีนะเห็นไหม ร่อนหมดเห็นไหม ไม่ใช่ จะเป็นสนิมหมดอ่ะเดี๋ยวไปเกาะใหม่ นี่จริงๆมันก็เข้ารูปนะทุกคน เนี่ยมันเข้ารูปแล้วนะ แล้วก็ต้องไปขัดทำสีใหม่ก่อนนะครับ ได้อยู่ในสภาพแล้วตอนนี้อยู่ในสภาพที่สวยๆแล้ว จริงๆผมอยากได้กันชนแบบนี้นะนี่ กันชนแบบนี้สวย แต่เดี๋ยวไว้มีตังค์ก่อนนะครับทุกคน <laughs> ตอนนี้งบบานปลายครับ เสร็จเรียบร้อย แต่ว่าเขาจะขัดให้ไหมเขาน่าจะขัดให้อยู่แล้วนะทุกคนเนาะ สีร่อนหมดอ่ะ โอ้โห ยิงแนนดูดิ
อันนี้ก็ต้องสวยบ้างอะนะคนมันสวยอะ
ครับผม <laughs> แน่นอนจริงๆ
กด แล้ว
เดี๋ยวให้ขับหาให้ขับเก่งๆคล่องๆก่อน
นะ
เราจะต้องแบบสไตล์นี้ขับรถอยู่แล้วลงมานี่แบบ
นี่ยังไม่คล่องอีกเหรอ
คล่องยังพี่
ไปขนาดนั้นยังไม่คล่องอีกเหรอ
<laughs>
โอ้
ไป
พี่เอกชมหนูหน่อยดิ
โยกซ้ายแทงขวาโยกขวาแทงซ้ายเราเลย
ผ่านแล้วนะไปได้เลยเลย
มีการปิดทางให้กันด้วยนะแน่นอนจริงๆแหมทำนี่เก่าเลย
ใช่ เจ๋งมากน้องคุณใหญ่ขนาดนี้สไลด์ไปได้ขนาดนั้นจบข่าวแล้ว
พี่เอกชมหนูหน่อยดิหนูเก่งยัง
ผ่าน อีกแล้ว ไม่ได้ผ่านเลยอะ
<laughs> งงกันทั้งแปดริ้วอะดู
แน่นอนไป ผิวเลยอะ
พี่เอกแต่จริงๆก็
มอเตอร์เวย์เลน3เลยนะ แน่นอน
แลนสาดเลยสาดด้วย
เลน3ด้วยมอเตอร์เวย์อะ
ถ้าเกิดว่า GPS ไม่ร้องนี่แบบว่าคันเร่งไม่ยกอะพี่แบบว่า
นะฮะนี่ยกมาแล้วครับตูน เดี๋ยวยกไปให้เขาทำสีนะ
3 กว่าจะแซงได้อะ
เดี๋ยวรออัปเดตแล้วกันทำมันเสร็จเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาลงให้ดูนะว่ามันสีไหนนะ
พี่แต่ว่าไปหัดขับ ไม่ค่อยได้ขับเลยนะบางที
อันนี้เอาไปนครปฐมนะอันนี้เอาไปนครปฐม
ไปนอนเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนี่จะกะว่า2 อาทิตย์แรกอะ
เนี่ยเมื่อวานผมขับคันนี้
ขับรถผ่านพี่
นะครับขับคันนี้
2 อาทิตย์หลังอะขับรถหนักแล้วอาทิตย์
ไปฮะเดี๋ยวเราไปดูรถกันก่อนนะครับรถที่ แหลมฉบังนะครับ ว่ามันไปถึงไหนแล้วจริงๆผมก็อยากให้มันออกมาเร็วๆนะฮะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะครับว่าเขาทำไปถึงขนาดไหนแล้วนะครับไปดูหางไปดูหัวเสร็จก็เดี๋ยววิ่งไป ไปดูหางที่นครปฐมนะครับ เนาะแล้วก็ ไปตามอัปเดตดูว่ามันจะเสร็จประมาณไหนนะฮะ ก็ เดี๋ยวพาไปแวะ PCY นิดนึงด้วยนะครับไป ซื้อของให้ เสียเขา เสียเอก นะฮะ
วันนี้ขอสวยวันหนึ่งน่ะ
วันนี้ยิ่งแนน
ทุกวันอยู่กับชุดขับรถ <laughs>
ตอนนี้ก็มาถึงแถวหนองเสม็ดแล้วครับทุกคน ถึงทางเข้าแล้วท่านผู้ชม <laughs> ทางเข้านี่ไม่น่าครบไม่น่าเข้าเลยนะ <laughs> แมน ดูชุดเขาด้วยนะวันนี้เป็นไงดูเขานั่งโอ้โห พระเจ้า
อันนี้ชุดสวยนะขอสวยวันหนึ่ง
ไม่ได้บอกเขาด้วยนะผมจะมาแอบมาดูนะฮะทุกคน เผื่อเขาสับขาหลอกผมไง เราไปดูกันนะว่า มันไปถึงไหนแล้วครับว่ากำหนดวันว่ามันจะเสร็จวันไหน เพราะว่าหางก็ น่าจะไปไม่เกินอาทิตย์นี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ก็รอหัวอย่างเดียว ไป ดูกัน ดูทางเข้านะฮะทุกคน <laughs> นี่รถหัวสีแดง รถเป็นจอดฝั่งนี้เยอะนะนี่ฝั่งนี้เพียบเลยนะครับมีทั้งรถพ่วงมีทั้งรถเทรลเลอร์นะเต็มไปหมดเลยนะ แต่ว่าพอเขาเอามาทำแล้วก็จะเอามาทำฝั่งขวานะครับนี่ฝั่งล่างเขาอยู่ฝั่งนี้นะครับ
โอ้อยู่ฝั่งขวา
อูอยู่ฝั่งขวานะครับ เราแอบไปดูนะครับเราแอบไปดูเราไม่ได้บอกเขาด้วยนะ อย่าให้มาจอดอยู่ตรงนี้นะไม่เอานะเอ้ยไม่มีนะตรงนี้
โล่งใจแล้ว
แสดงว่า โล่งใจนะปกติจอดอยู่ตรงนี้ครับ แสดงว่าแกเข้าเอาเข้าอู่จริงนะครับ
เราถ่ายรูปอัปเดตให้ดูแต่เราแอบ
เราใช่ครับ เราต้องแอบนะฮะ นี่ครับ ผมพาไปดูครับทุกคนครับ มาวันนี้เขาน่าจะหยุดกันนะ เออไม่หยุดว่ะ
นั่นไง
นั่นไงพี่หวังอยู่นั่นน่ะ
ไม่ได้ซื้ออะไรมาฝากพี่หวังแล้วนะ
ไปครับ เฮียสวัสดีครับ นะครับ
จากกันไหมเนี่ย
ไม่รู้จักหรอก <laughs> โจเสร็จโจ
เขาทำให้อะไปดูพอโอเคไหมเนี่ยแหม
เมื่อกี้มีคนจะมาเอา
ไหน
เขาบอก
เออเขาบอกว่า
ถ้าจัดไม่ผ่านบอกเขาเอา
<laughs> จัดไม่ผ่านบอกเขานะ
ผมผ่านแล้ว
งงเลย เราก็ไม่กล้าพูดถามเองเราเฉยเฉยเฉยๆอย่าพูด
ใครอ่ะใครมาเอา
มันออกไปเมื่อกี้เนี่ยใครไม่รู้
เอาจริงๆนะ
บอกถ้าไม่ผ่านก็เอาอ่ะ เขาชอบ
เหรอ
เขาบอกว่าจะให้เติมตังค์เท่าไหร่บอกด้วยนะโอ้ย
น่า ไม่ได้ไม่ได้นะเฮียไม่ได้นะ
หนูมาดูหนูก็ถูกใจคันนี้เลยนะพอลงรถอะก็ถูกใจ
เฮ้ยคอสวยเว้ยเสีย
เออไปดูดิโครงสร้างมันเดิมๆ
ไอเสียเลย
หางเดียวหรอปะ
ฮะ
หางเดียวยัง
แล้ว
เอามาหรือเปล่า
เฮียหาผมเสร็จแล้วเนี่ย
โอ้ยเสียเรื่องนี่
เอาหางค่ะเฮีย
ค่างวดมันยังไม่เดินหรอกเราบอกอย่าเพิ่งไปแตะต้องมันโชว์หัว
นะ
ส่งไว้หน่อยเดือนครึ่งเดือนนิดหน่อยนะ
ครับนี่ครับสภาพนะครับสภาพ
ดูเว้ย
นี่อยู่กับเฮียเลย
ตรงประตูเห็นไหมเขาเนียนนะ ใช่ป่ะ
<laughs> เนี่ยครับอันนี้คือสภาพยังไม่ได้ทำเดี๋ยวรอดูตอนทำครับว่าจะสภาพไหนแต่ผมไปขับไอ้คันของเสียเอกแล้วโอ้โหนิ่งจัดเฮียจริง วันแล้ววันนั้นอ่ะพอดีรถผม รถลูกน้องเขาหยุดผมลองไปขับดูไอ้คันนั้น
ไปลองสนามจริงมาแล้ว2-3 วัน
สุดยอดเลย นิ่งเลย
ถูกด้วยแม่ถามเลยแค่
ผัวไปธุระ
ใช่ไหม
กาวติดมันเหลืองมันสั่นแสงจังเลย แล้วถูกด้วยนะ
ครับ
อะไรนะคะ
บอกว่าเนี่ยทำเสร็จมันคล้ายๆอย่างเงี้ย
20
ครับ อันนี้ของเซโจเหรอ
ใช่
ดูดินะครับดูสภาพวันนั้นที่ผมมาถ่ายอะ ที่ว่าแบบว่าเขาทำอะ เดี๋ยวแล้วแก้มนี่ขอไม่ได้เหรอครับเฮีย แก้มนี่ขอไม่ได้เหรอ ฮะ
เดี๋ยวเราซื้อเอาเองแหละเดี๋ยวเราให้คู่
ครับขอบคุณครับเฮียครับ
เห็นไหมเนี่ยเขามาขอด้วยก่อนเนี่ย เหมือนไอ้ตาแมนเขาบอกอ่ะเฮ้ย เหมือนไอ้ตาแมนเขาบอกเนี่ยอย่ามาจอด เหมือนเขาขอด้วยก่อน
ซื้อใส่เองนะเนี่ยเพิ่งจะขันเสร็จเมื่อกี้เนี่ย
ใช่เหรอ
ดูดิถุงยังอยู่เลยนะ
ใช่หรือเปล่า
ซื้อเอง ถุงใส่แล้วเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ ก็มันแตกพอดีไงของผมมันแตกไง เฮียยังก็ต้องซื้อมาแล้วก็ขอหน่อยเป็นเงาเงาอย่างนี้หน่อยดิ
โอเคมันแตก
เออ มันโอ้มันก็ยับเยินแหละ
ยับเยินเลยวะ
แต่หัวมันสวยดีเนี่ย
อย่างนั้นก็มีเหตุผลอยู่
<laughs> ไปเจอเฮียพอดีแล้ว พาไปดูข้างหน้าครับทุกคน
อันนี้ของพี่โจใช่ไหมคะ ฟิตมากเลยพี่หวัง
เนี่ยรถปั้นครับรถปั้น
ใช่เดี๋ยวตรงนี้ออกหนีแล้ว นู่นรถปั้น
<laughs> ดูว่าปั้นดูนู้นอ่ะดูคันนู้นนะว่ามันเงาขนาดไหนเรามาดูคันนี้เดี๋ยวรอดูคันนี้ครับ
พี่หวังบอกประมาณสิ้นเดือนแหละ
สิ้นเดือน
ถามช่างไงช่าง
คร่าวๆคร่าวๆ
ประมาณนั้น
เขา
ประมาณนั้น
มันเหลือชิ้นนี้ชิ้นเดียวทำ
โอ้สิ้นเดือนนี้ก็จะเสร็จแล้วใช่ไหม
เหลือชิ้นนี้เดียวเนื้อของ ตาน้อยเฉพาะหน้า
อ๋อ
แล้วก็ทีนี้ไปสาดสีล่ะคะ
ไม่ได้สายคัสซีได้มั้ยสายคัสซีด้วย
เปิด
ทาสีด้วย
อ๋อ
ยังมันยุบข้างหน้าหน่อยเดียวเนาะ
ครับเดี๋ยวดันทีหลัง
ช่างสู้สู้ โซเฟอร์หนูพร้อมแล้วนะ
เปิดดูได้ข้างใน
เดี๋ยวผมเปิดพาไปเปิดดูข้างในเดี๋ยวรอดูตอนวันเสร็จอะว่ามันจะขนาดไหนนะครับนี่เขาเรียกว่า ปั้นรถปั้น อ๋อนี่ผุข้างล่างอันนี้ปะเรียบร้อยหมดแล้ว
จริงถ้าเป็นที่อื่นเขาไม่เก็บให้นะ
ใช่ใช่ใช่ครับอันนี้ผมเชื่ออยู่
ที่อื่นนี่ผ้าปิดอยู่อะเขาไม่เปิดเลย
พี่หวังไม่กลับบ้านเหรอปีใหม่
ส่วนมากแล้วข้างในเขาจะไม่ทำให้เลยนะ
ไม่กลับบ้าน
ว่าจะไปช่วงเดือน12อะ
ดูทุกคนนะ
ไปหาลูก
มาหาลูกอ๋อลูกเรียนอยู่นู่นใช่ไหมคะ
นี่ดู
เรียนอยู่ชัยภูมิ
แล้วกระจกอะไรหลังเขาเปลี่ยนไหมเปลี่ยนอยู่เนาะ
น่าจะเปลี่ยนนะเปลี่ยนอยู่
ดูสภาพนะครับดูให้ดูตรงนี้ก่อนว่าเนี่ยเขาลื้อออกมาหมดเลยนะทุกคน
ของพี่โจนี่แบบ
นี่
ว่าเงาจนสะท้อนตาเลย
รอ
สุดยอดอ่ะ
นี่ครับ ดูเอานะ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนเขาเก็บเสร็จแล้วจะรู้ครับว่าเก็บขนาดไหน
พี่โจไม่ขายหกล้อเหรอ
โคตรจอด
นี่
จอด
นะนี่ดูอันนี้คือกันชนนะครับนี่คือกันชนตอนนี้รื้อแบบ สุดๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ว่าผมมารับรถนะครับ
มาถ่ายพี่ช่างคนหล่อด้วย
รับรถนะฮะนี่
เนี่ย
ก็เขาบอกว่าประมาณสิ้นเดือน
ต้องตกใจ พอเสร็จแล้ว รออย่างนั้นแหละ จริงๆ
มาถ่ายพี่ช่างคนหล่อ
อันนี้ลองใส่ดูใช่ไหม
แต่ว่าลงรถหนูชอบคันนี้เลยนะบอกถ้าจะเอาก็เอา
ไม่ต้องแปลกใจนะถ้าวันหน้าไปอยู่ในยูทูบผมเอาไปลง YouTube นะ
มันสวยๆอ่ะ พอเสร็จแล้วยังสวยกว่านี้
อันนี้เก็บข้างประตูแล้วนะครับทุกคนเนี่ยเก็บข้างประตูเรียบร้อยเห็นไหมนี่คือเก็บ คือคันนี้ผมว่ามันสีเดิมเลยนะครับเนาะผมก็เลยเอานะครับ สีข้างหลังเนี่ยอันนี้เป็นหัวเก๋งเดิมๆเลยนะครับหมุดยังเหลือเต็มไปหมดทุกคนเห็นไหมนะครับนี่
ใช่ไม่มีแบบ
ภาพส่วนข้างล่างก็เยี่ยมเป็นเรื่องปกติผมได้ลงให้ดูไปแล้วแต่อันนี้คืองานมันเป็นงานสีและงานเก็บแล้วนะครับ
อะไรอ่ะ ทำรถแอบอยู่ธรรมดาทำใจสะอาด
ดูดิอันนี้เงาไหมนี่เก็บเรียบร้อยแล้วเงาไหม นี่เงาแป๊บเลย
เขาเผลอเพื่อนทั้งเอกยาวเลย
เสียครับผมขอดูข้างในหน่อยนะครับรถเสียครับ
เจอแล้ว
ว่าเก็บขนาดไหน นี่ครับ เนี่ยรถเก็บนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่ โอ้โหเก็บนี่คือเก็บจริงๆนะฮะทุกคนนะเก็บมันต้องเก็บแบบนี้ครับผม นี่ครับ หลังคานะครับเนี่ยเขาถอดออกหมดนะครับเหมือนกับคันที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ นี่ครับเงาวิบปั๊บเลยนะฮะ สุดยอด ไอคันเสียเอกไปนั่น สีนี่ เงายังไงเงาอย่างนั้นเลยเงา
มานี่มาสัมภาษณ์หน่อยมาสัมภาษณ์หน่อย
สะท้อนเลย สัมภาษณ์
จากผู้ใช้จริง
เอา สัมภาษณ์
เป็นไงให้กี่ดาว
ฮะ
งานนี้ให้กี่ดาว
งานนี้ให้กี่ดาวล่ะ
ให้กี่ดาว
ผมให้10ไม่หัก
10เต็มนะ
10 <laughs> เต็ม อันนี้ไม่ได้แกล้งชมมันเป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริง ก็ดูคัดซีนี้ก็รู้แล้ว นี่เห็นไหม นี่ดูเครื่องแห้งเครื่องนิ่งไหม
เฮ้ยสิ้นเดือนนี้ต้องบอกให้เขาทำชุดโอแล้วมั้ง
นิ่งปะ
ฮะ
เครื่องนิ่งไหม
เอาบอกตรงผมไม่มีประสบการณ์เครื่องลองเลยลองติดเครื่องแล้ววิจารณ์หน่อย
อ่ะเดี๋ยวผมจะลองติดเครื่องนะทุกคน
เอาวิจารณ์หน่อย
เดี๋ยวผมจะขอคำวิจารณ์ ไม่ใช่หรอกเขาประสบการณ์เยอะกว่าเราอีก เนี่ยโอ้โห เงียบเลยเนี่ย นิ่งเลยนะเนี่ย ฮะ อะไรฟังไม่เป็น
ฟังเสียงเบาเป็นไหมฟังปกติไหม
ไม่ปกติ ถ้าดังแก๊กแก๊กแก๊กอ่ะ มันไม่ใช่วาล์วนะมันจะเป็นปั๊มลม แต่ถ้าลมเต็มปุ๊บมันจะหายเสียงมันจะเงียบ ฮะ เนี่ยมันไม่มีเสียงแต่เสียงแบบนี้สบายใจ
นะ
ไม่มี
แล้วบางมุมก็ไม่มีนะ
ไม่มี เนี่ยไอเสียงเนี่ยมันเสียงปั๊มลมไม่เฉย เสียงปั๊มลมตรงนี้ นี่เสียงเงียบเลยเนี่ยโจ
เนี่ย
เงียบมาก
บางเสียงแตกนะเขาเก็บงาน ปากตามไปให้
นี่ครับผมเห็นไหมนะครับ นี่ อันนี้คือเขาทำสีเพราะว่าเขาเก็บสีนะครับนะแต่ว่า จริงๆมันก็เดิมๆมันแหละ แต่เราก็อยากได้รถสวยเราก็ต้องเก็บใช่ไหมพี่โจ
สีคนละอย่างกัน
สีคนละอย่างเลยในสีคนละอย่างกัน เสียเหมือนรถออกจากศูนย์ใหม่ๆ แล้วเราใช้ไปมันจะออกเหลืองๆหน่อย สีสวยเนี่ย อันเนี้ยเนี่ยขออันนี้ ซื้อแล้ว
ซื้อใส่เอง
เราซื้อเองเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่ ฮะ อ๋อ กระจกเนี่ยแต่งแค่นี้ก็เงาแล้วนะสวยแล้วนะทุกคนนะ สวยเลยนะครับ จากสภาพที่วันนั้นนะวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยอันนี้ก็สวย เงาวิบวับ นั่นแน่นั่นแน่ ไปแล้ว
เราจะไปนครปฐมอีกอะนะ
เดี๋ยวไปนครปฐมอีกไปเฮ้ยไปครับครับผม
จะไปดูหาง
ไป ยาวยาว นี่ครับ ร้อนอ่ะ เฮ้ยทำไมมันร้อนจังเลย
จอดซื้อน้ำกินสักแก้วได้
ยาวนอนถมนะครับทุกคนครับ มาแล้วร้อนมากเลยว่าดีมากไปเลยวันนี้มาเจอเฮีย ใจดีดีครับ
แล้วก็ว่าพี่โจคันไหนคันที่แม็กก็เหรอ
ใช่ ไปเดี๋ยวพาไปดูหางทีนี้ หัวแล้วก็หางนะครับ